สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมปังอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมีขนมปังนะคะ สูตรเด็ดสูตรใหม่นะคะ น่าสนใจมากๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ ก็คือขนมปังนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นขนมปังมาร์ชเมลโล่นะ แล้วก็มีส่วนผสมของไวท์ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็แครนเบอรี่ด้วยนะคะ วิธีทำจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการนะคะ เตรียมแป้งขนมปังนะคะ มาไว้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเกลือป่นนะคะ มานี่นะคะ ผสมลงไปเลย แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ คร่าวๆนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ โอเค มาต่อกันในส่วนของโถผสมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมลงไปเลยนะคะ นั่นก็คืออันนี้นะคะก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ วันนี้ของเหลวทั้งหมดนะคะ เราจะใช้จากโยเกิร์ตทั้งหมดเลยนะคะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มเปิดเครื่องเบาๆก่อนนะคะ เราก็จะใส่ยีสต์ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่นี่มาร์ชเมลโล่นะคะ เป็นมินิมาร์ชเมลโล่นะคะ ไซส์เล็กจิ๋วเลยนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยแป้งขนมปังและเกลือที่เราผสมเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ พอได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะคุณผู้ชม แอนจะใส่ เขาจะแฉะหน่อยนี้ยังไม่ต้องกังวลนะคะแอนจะใส่เนยนี่ลงไปเลยนะคะ ลงไปนวดผสมเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เวลานวดนะคะ ประมาณ 25 นาทีค่ะ ก็จะปล่อยให้เครื่องทำงานไปเลยนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้ก็จะปรับความแรงนะคะ ไปที่ประมาณ 17 นาฬิกาค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ แอนนวดไปประมาณ 20 นาทีนะคะ ตอนนี้แอนหยุดเครื่องเพื่อที่จะใส่นี่ค่ะ ส่วนสุดท้ายลงไปนะคะ นี่ก็คือแครนเบอรี่นะคะ นำมาสับเรียบร้อยนะ วันนี้ไม่ได้แช่น้ำนะคุณผู้ชม ก็จะมาแบบ มาแห้งๆเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นไวท์ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้แอนจะมาสับให้ละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราจะนวดในช่วงนี้นะคะ อีก 5 นาทีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดจนครบเวลาแล้วนะคะ 5 นาทีสุดท้าย หลังจากที่เราใส่แครนเบอรี่อะไรลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ วันนี้นี่คือแบบน้อง นวดจนได้ฟิล์มเลยนะคุณผู้ชม ดีงามมากนะคะสำหรับฟิล์มขนมปังวันนี้นะคะ นี่นะคะ ได้ฟิล์มบางนะคะ ยืดแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะนำโดออกมาตัดแบ่งเลยนะคะ วันนี้เราจะพักแป้งแค่รอบเดียวค่ะ โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะตัดแบ่งออกเป็น 3 ก้อนเท่าๆกันนะคะ แบ่ง 3 ก้อนได้เท่าๆกันแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาคลึงกลมเลยค่ะ นี่นะคะ เอาละตอนนี้พักจนครบเวลา 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาขึ้นรูปกันเลยนะคะ เอาน้องก้อนนี้ก่อนนะคะ รีดออก กลับด้านนะคะ เอาหน้าเรียบลงนะคะ เนี่ยถ้าแป้งเขาคลายตัวแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะ รีดออกได้ง่ายๆนะคะ เขาจะไม่เด้งคืนตัวนะคะ พับ3ทบค่ะ เสร็จแล้วพักเอาไว้ก่อนนะคะ ก้อนต่อไปทำเหมือนกัน ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำเอาก้อนแรกมา รีดให้ยาวออกนะคะ รีดจากตรงกลาง นี่นะคะ เราก็รีดปลายข้างหนึ่งให้บางนะคะ เสร็จแล้วม้วนค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ พักเอาไว้ก่อน รีดก้อนต่อไป ได้แบบนี้นะคะ ครบทั้ง3ก้อนแล้วก็ยกใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ก็ใช้กำปั้นกดๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักให้ขึ้นเป็น2เท่าก่อนที่จะนำเข้าอบค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็พักจนขนมปังนะคะ ขึ้นฟูเป็น2เท่าแล้วนะคะ อยู่ปริมปริมพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยนะคะ ออกจากเตามาแล้วนะคะ หลังจากที่ออกจากเตามาแล้วนะคะ เราก็นำมาเคาะๆนะคะ แล้วก็นำออกจากพิมพ์กันเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับ น้องขนมปัง นี่นะคะ มาร์ชเมลโล่ แครนเบอรี่นะคะ นี่นะคะ ทุกครั้งที่ทำขนมปังสูตรที่มีส่วนประกอบของโยเกิร์ตนะคะ เขาก็จะดีดตัวสูงแบบนี้เป็นปกติเลยนะคะคุณผู้ชม มันไม่ได้แบบ underproof หรือว่าอะไรนะ เพราะว่าอันเนี้ยคือแอนพักแป้งเกือบ2ชั่วโมงนะคะ 2ชั่วโมงกว่าๆเลยด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะระเบิดระเบ้อบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันแบบดันสูงฉีกขาดด้านข้างอะไรแบบนี้ก็ควรจะขึ้นรูปแบบถักเปียหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือขึ้นรูปแบบรูปทรงอื่นๆนะคะ มันก็จะทำให้ ระดับของการขึ้นฟูนะคะ ไม่ฉีกขาดมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยแอนก็อยากได้หน้าตาแบบนี้แหละ นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ โอเคแล้วนะคะ ขนมปังแบบนุ่มมากคุณผู้ชม นุ่มมาก นุ่มมาก ตอนนี้เนี่ยเราจะ ถ้าเกิดว่าขนมปังทรงมานุ่มขนาดนี้นะคะ เราจะไม่รีบตัดนะคุณผู้ชม ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ความชื้นนะคะ ก็จะถูกปล่อยออกมาเร็วเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ขนมปังแห้งนะคะ หรือว่ายุบได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะพักเอาไว้จนเขาเย็นสนิทเลยนะคะ ถึงจะตัดดูเนื้อนะคะ แล้วก็พอเราเอาออกมาร้อนๆแล้วแบบนี้นะคะ แอนก็จะทาหน้าขนมด้วยนมข้นจืดนะคะ ขนมปังเนี่ยเขาจะได้มีผิวที่เงาสวยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะน้องขนมปังของเรานะคะ ก็เย็นตัวได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อขนมปังกันเลยดีกว่านะคะ ฉีกเลยนะ ตอนแรกกะว่าจะหั่น แต่ว่าสูตรนี้นุ่มมากก็เลยอยากจะฉีกให้ดูนะคะ นี่นะคะ เริ่มเลย อุ๊ย นี่นะคะ นุ่มเหนียวสุดๆ นี่นะคุณผู้ชม นี่คุณผู้ชมเนื้อขนมปังดีมากเลยนะคะ อยากให้ไปลองทำสูตรนี้กันดูนะคะ เป็นสูตรที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะว่านวดตัวของมาร์ชเมลโล่นะคะผสมลงไปในโดขนมปังด้วยเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ สูตรขนมจาก AnnMade ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับ AnnMade ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ